สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ตามแนวถนนสีหบุรานุกิจครับ หรือบริเวณช่วงสถานีตลาดมีนบุรีครับ เรากลับรถโดยลอดใต้สะพานข้ามคลองสามวามานะครับ ด้านนี้วางคานทางวิ่งได้หลายช่วงเสาแล้วครับ บริเวณนี้มีป้ายไฟเขียวไฟแดงสำหรับหยุดรถให้คนเดินข้ามถนนด้วยครับ นี่คือสถานีตลาดมีนบุรีครับ ฝั่งนี้ก็ติดตั้งคานไอเกิร์เดอร์ได้น่าจะเกือบครบแล้วครับ แผ่นพื้นคอนกรีตสำหรับชั้นสถานีก็ติดตั้งได้บางส่วนนะครับ Sihaburanukit ซอย สิบแปด ครับ โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าครับ ด้านซ้ายมือของเราครับ เดี๋ยวเรากลับไปรับชมกันอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับรถไปหาที่กลับรถก่อนครับ บริเวณใกล้ๆกับสี่แยกเมืองมีนนะครับ ก็แนวเสาเบี่ยง ข้ามสี่แยก โดยวิ่ง ตามแนวด้านทิศใต้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสาคู่ครับ สี่แยกเมืองมีนครับ กลับมารับชมกันอีกด้านหนึ่งนะครับ ตามแนวถนนสีหบุรานุกิจครับ มุ่งหน้าสถานีตลาดมีนบุรีครับผม บริเวณนี้ก็มีคอนโด แล้วนะครับ ตรงใกล้ๆสี่แยกนะครับ The Cube Plus ครับ Sihaburanukit ซอยหนึ่งครับ ติดตั้งแผงทางเดินฉุกเฉินได้ยาวเหยียดแล้วครับ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีครับ ด้านซ้ายมือครับ ตัวสถานีจะอยู่ ตรงกับ Sihaburanukit ซอยเก้าเลยครับ สถานีตลาดมีนบุรี ติดตั้งแผ่นพื้น ของชั้นสถานีได้บางส่วนแล้วครับ ฝั่งนี้นะฮะ Sihaburanukit ซอย สิบสาม ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับเข้ามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ช่วงถนนสีหบุรานุกิจครับ สถานีตลาดมีนบุรี ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ